นี่เตะเตะต่อยต่อยตามสไตล์ Blox Fruits นี่ครับเขาเรียกว่าการฟาร์มปีกครับลูกการฟาร์มของเฟี้ยวปะ
เฟียวครับแต่ว่าพ่อครับ
ครับผม
พ่อเหนื่อยไหมครับกับการฟาร์มแบบเนี้ยครับ
ก็เหนื่อยอยู่นะครับฟาร์มตั้งแต่เช้าแล้วปวดหลังมาหมดแล้วเนี่ย
แล้วพ่ออยากจะไปผ่อนคลายไหมครับ
ผ่อนคลายผ่อนคลายที่ไหนอะ
ใน map Blox Fruits ครับแต่เป็น map Blox Fruits ที่สุดยอดและมีการผจญภัยรอเราอยู่ครับ
<laughs> การผจญภัยมีแบบพวกสำรวจสำรวจด้วยปะ
มีครับ
เฮ้ยเป็น Blox Fruits อีกแบบหนึ่งที่มีการผจญภัยรออยู่
ใช่ครับ
เอาดิ
งั้นก็ไปกันเลยครับ
โอ้โหเอาว่าการผจญภัย และถ้าเกิดว่าใครชอบความสนุกในการสำรวจและการผจญภัยนะครับนอกจาก map Roblox map นี้ก็ยังมีอีกเกมหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือเกม Genshin Impact เกมยอดฮิตที่มีภาพสุดสวยนะครับผมเป็นเกมผจญภัยสำรวจโลกที่จะทำให้เราเพลิดเพลินไปกับการทำภารกิจหลักและการแก้ไขปริศนาต่างๆนอกจากการสำรวจและการผจญภัยในแบบที่เราชอบแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถสนุกไปกับการตีบอสตี monster หาของทำอาหารตกปลาว่ายน้ำหรือบินเล่นก็ยังได้มีอะไรให้เราทำมากมายไม่มีเบื่อแถมตัวละครก็ยังมีหลากหลาย character ที่โคตรจะสวยงามโดนใจอันนี้บอกได้เลยว่าชอบสุดๆไหนจะเสียงพากย์ตัวละครแล้วก็เสียงเพลงประกอบที่ชวนให้อินไปกับโลกภายในเกมอีกใครยังไม่เคยลองเล่นเนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดและที่สำคัญตอนนี้เนี่ย Genshin Impact มีอัปเดตเวอร์ชันใหม่เข้ามาเป็นเวอร์ชัน สี่จุดสี่ นะครับที่มีชื่อว่าสายลมวสันต์ผลิบานซึ่งทำให้ความสนุกเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกทั้งการมาของสองตัวละครใหม่อย่างเซียนอุ๋นตัวละครธาตุลมระดับห้าดาวผู้เชี่ยวชาญในการสร้างกลไกต่างๆและก็ตัวละครอย่างกาหมิงหนุ่มคณะเชิดสิงโตตัวละครธาตุไฟระดับสี่ดาวที่ใช้ดาบใหญ่เป็นอาวุธตัวนี้เท่มากๆเลยนะครับปกติชอบตัวละครที่มีดาบใหญ่ๆด้วยเท่สุดๆซึ่งนอกจากอัปเดตนี้จะมีสองตัวละครใหม่เข้ามาแล้วนะครับก็ยังมีตู้กาชา rerun ของสองตัวละครระดับห้าดาวด้วยไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างเซียวตัวนี้หล่อมากและยาเอะมิโกะตัวนี้ก็สวยมากๆนะครับน่ารักสุดๆใครที่ยังไม่มีเนี่ยรีบมาจัดกันเลยรวมถึงยังมีเสื้อผ้า costume สวยๆมาใหม่อีกด้วยนะทั้งชุดหยาดน้ำค้างเยือกแข็งของเซินเหอชุดบุปผาสนธยาของการยูและชุดไผ่พิรุณของซิงชิวซึ่งชุดไผ่พิรุณเนี่ยเป็นชุดที่จะได้รับกันไปฟรีๆเลยนะครับเพียงแค่ทำกิจกรรมสายลมวสันต์ผลิบานเท่านั้นทั้งสามชุดนี้บอกเลยว่าเป็นชุดที่สวยงามน่าจับจองมากๆใครชอบแฟชั่นสวยๆเนี่ยอย่าลืมมาทำกิจกรรมกันด้วยนะและอีกหนึ่งกิจกรรมที่เจ๋งสุดๆเลยนะครับก็คือกิจกรรม Friend at the Doorstep กิจกรรมที่จะทำให้เราสามารถเลือกรับตัวละครระดับสี่ดาวจากเมืองหลีเย่ได้ฟรีๆเลยหนึ่งตัวกิจกรรมที่ทำง่ายแถมได้ตัวละครฟรีแบบนี้บอกเลยว่าพี่ไม่พลาดแน่นอน Genshin Impact สี่จุดสี่ อัปเดตจัดเต็มมาขนาดนี้นะครับรีบดาวน์โหลดเกมที่ลิงก์ใต้ description ด้านล่างแล้วมาลุยกันเลยมาเล่นด้วยกันเยอะๆนะ
เหลามีลายยูโดเหลาเหลาเหลามีลายยูโด
โอ้โห
เหลามีลายยูโดเหลาเหลาเหลามีลายยูโด เอฟยูวีติงโฟ
โอ้โห ลูกคอ เอาละครับผมสวัสดีครับกลับมาแล้วนะสำหรับ Bloxfruits กับ
ลูกชายครับ
ลูกชายครับ วันนี้อารมณ์ดีเหรอครับ เป็นอะไรเต้นร้องเพลง
วันนี้จะเป็นวันที่ผ่อนคลายครับ
ผ่อนคลายจากการฟาร์มของเรามาอย่างเนิ่นนานใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห ก็วันนี้น้องรีบอร์นจะพาพ่อไปประจนภัยนะครับผมแล้วก็ผ่อนคลาย ซึ่งลูกบอกว่าเป็นอะไรนะ เป็น map อะไรนะครับ
map Blox Fruits ที่มีการผจญภัยรอเราอยู่ครับ
เฮ้ย Blox Fruits ก็ที่เราอยู่มัน Blox Fruits อยู่แล้วไงลูก
แต่ว่า Blox Fruits อันเนี้ยครับ มันน่าตื่นเต้นและมีการผจญภัยที่รอเราอยู่เยอะมากครับ
เยอะมากเลยเหรอ มีอะไรแปลกๆเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห พูดซะแบบพ่ออยากเห็นแล้วว่าอยากเล่นแล้วว่าตื่นเต้นว่ะ พาพาไปหน่อยครับ
ได้ครับ
ได้ครับ
แต่ว่าวิธีไปเนี่ย มันจะยากหน่อยนะครับ
อุ้ยต้องทำยังไงครับ
คุณพ่อต้องทำตามผมนะครับทำตามผมเลยครับก่อนอื่นเข้ามาในบ้านหลังนี้ครับ
ครับ บ้านหลังนี้ครับผม
ครับ และพอเห็นบนหลังคาไหมครับ
ครับ
ครับ หลังคาหลังคาห้องเนี่ยครับ
ครับผม
ใส่ข้อความนี้ลงไปในช่องโค้ดครับ
เอ่อ F U D D ศูนย์หนึ่งเหรอ
ครับ
โอเคได้ครับ F U D D ไม่ใช่ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์เออ แลกเปลี่ยนแล้วครับ
สำเร็จไหมครับ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ว้า
เฮ้ย ตอนนี้เรามาโผล่ที่ไหนครับเนี่ย
เฮ้ย เรามาโผล่ที่ Blox Fruits ในอีกด้านหนึ่งครับ ที่มีการผจญภัยแสนจะตื่นเต้นรอเราอยู่ครับ
Blox Fruits อีกด้านหนึ่งว่าแต่ทำไมภาพมันเป็นอย่างนี้อะครับ
เขากำลังพัฒนาอยู่ครับ
เออสรุปคือมันชื่อ map Blox Fruits เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ย โอ้โห นี่คือ map Blox Fruits ที่น้องรีบอร์นชวนพ่อมาเขาเรียกว่าอะไร ผ่อนคลาย แล้วเราจะผ่อนคลายกับที่นี่ยังไงครับลูก เราจะผจญภัยกันยังไงดี
พ่อตามผมมาเลยครับ
อ๋อได้ได้ครับลูกพี่ โอ้โห น้องรีบอร์นพาพ่อมาทำอะไรครับเนี่ยผจญภัยอย่างนั้นเหรอ โอ้แล้วดูต้นไม้ใบหญ้าที่นี่สิครับ เขียวชะอุ่ม <laughs> เขียวชะอุ่ม เขียวอือเลยอุ้ยอะไรอะข้อความอะไรเนี่ย The Kitsune has spawned เฮ้ยคนคิซึเนะเกิด
เฮ้ยคิซึเนะเขาหมายถึงเกาะคิซึเนะตรงนู้นหรือเปล่าครับ
ไหนครับมันคือยังไงมันมีคิซึเนะเกิดเอ้ยนั่นไงสัญลักษณ์คิซึเนะโอ้โหก๊อปจัดโอ้โหการผจญภัยได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม นี่กล่องอะไรนี่ไหนครับไหนครับต้องทำยังไงครับลูกแบบนี้เล่นยังไง
แมปแบบนี้ครับ จะให้เราหาผลจากใต้ต้นไม้ครับ แล้วก็สุ่มผลครับ
ครับ
แล้วก็เอามา ค้ากันครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันรีบอลพ่อโดนเปิดรีบอล
เฮ้ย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 
รีบอลครับระวังลูกระวัง
ไม่
ตอนนี้เราเราต้องเอาตัวรอดก่อนเราเพิ่งมาถึงนี่ไม่กี่นาทีเองไม่กี่วินาทีเองเออเก็บผลตรงไหนนะ
นี่ครับ ตรงนี้คือที่สุ่มผล เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ตรงนี้สิ
เอา
นี่ครับ ตรงนี้คือที่สุ่มผล โอ้ยมันกดกีตาร์เขากดกีตาร์บุ๊คครับ
โอ้ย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  โอ้ยอะไรเนี่ย
ตรงนี้คือที่สุ่มผลครับ
อ๋อส่งผลตรงนี้เหรอกดยังไงกดยังไงก่อนที่เราจะตาย
กด อี ครับ
รีบอลระวังนะลูกมันมีคนอยู่ข้างหลังลูกมันจ้องจะ
เอ้ย
รีบอร์นใช้ผลอะไรอ่ะ
ผลแห่งความมืดครับ
เฮ้ยแจ๋วจัดเดี๋ยวพ่อไปหา
เด้ฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวพ่อไปหามาช่วยลูก
พ่อครับผมมีอะไรให้ครับ
ครับ
เอาไหมครับ
อะไรอ่ะ นั่นอะไร
รับไปซะ
เออตอนนี้พ่อเดินไม่ได้ครับรีบอร์นพ่อเดินไม่ได้รีบอร์นตอนนี้พ่อเดินไม่ได้ครับลูกช่วยพ่อด้วยครับ map อะไรวะเนี่ย
ผมกำลังใช้อาณาเขตของพ่อของผมช่วยพ่ออยู่ครับ
โอ้แล้วที่นี่วุ่นวายมากเราจะได้เล่นกันดีๆอ่า เพราะว่าเราไปเล่นกันสองคนดีไหม พ่อมาแล้วครับลูกอันนี้เซิร์ฟวีป่ะครับใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่นี่มีแค่เราใช่ไหม
ใช่ครับ
ว่าแต่ลูกอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่นี่ครับ
โอ้สวัสดีครับแม่ตัวเล็กตัวน้อยเมื่อกี้คือแบบวุ่นวายมากอย่างกับสงครามโลก
คือเคยวุ่นวายกว่าสงครามโลกอีกเนี่ย
เออมาครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน map ส่วนตัวของเราสองคนไม่มีใครมากวนเราได้นะมาสอนสอนพ่อผจญภัยที่นี่หน่อยเร็วพ่ออยากผจญภัยที่นี่มากเลยอ่ะเออคลายเครียดหน่อยวะ
สลับที่ลี่นะครับ
ครับผม
พ่อต้องเดินมาที่กล่องนี้ครับ
อ๋อเก็บกล่องเหรอ
ครับแล้วพ่อก็สุ่มกล่องสีเขียวตรงนี้ครับมันเป็นกล่องสุ่มผลครับพ่อสุ่มลองสุ่มหนึ่งทีครับกด E
ได้เลยครับลูกชายและนี่ก็จะเป็น อี พี แรกของ Bloxfruits กับลูกชายเถื่อน
<laughs>
นี่ อี พี หนึ่ง อี พี หนึ่ง <laughs> โอเคมาสุ่มผลกันก่อนเลยฮึบไหนหยิบดูดิมันมีอะไรอยู่ข้างในเฮ้ยมันมีท่าทางการแบบ รีบอนลูกต้องตกใจแน่ๆว่าพ่อได้รับพลังของผลอะไรมา
ผลคิสึเนะ
ไม่ใช่ครับ <laughs> พลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับภาระที่ใหญ่ยิ่งจงออกมาแก้วมังกร
เทรดเทรดครับเทรดครับผลฟินิกซ์
เฮ้ยอันนี้คือผลดีเหรอ
ครับผม
ใช่เหรอผลที่พ่อได้คือผลดีเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ทงไม่เทแล้วครับตอนนี้กินก่อนเลยมันกินยังไงลูกสอนกินหน่อยครับ
กดถือผลครับแล้วก็กดที่ซ้ายหนึ่งทีครับ
ถือผลแล้วคลิกซ้ายเฮ้ย ได้มาแล้วครับพลังแห่งผลมังกรอันนี้เราต้องไปเก็บ mastery ไหมหรือเรามี skill ตั้งแต่เกิดเลย
มี skill ตั้งแต่เกิดเลยครับ
ใช่หรอเจอนี่หน่อยเป็นไงโอ้โห
อุ้ยนี่ rework แล้วนะเนี่ย
ทักษะผลปีศาจที่หนึ่งมังกรพ่นไฟ โอ้โหเอฟเฟกต์อลังการตาแทบบอด <laughs> ผลใหญ่กว่าตัวลูกอีกเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
แปลงร่าง
เดี๋ยวนะพอแปลงบ้างดิแปลงร่างมังกรฟ้า เอออ้าว โอ้โห ไม่น่าน่ากลัวว่ะนี่ลูกพาพ่อมาแมปอะไรครับเนี่ยแล้วแล้วระหว่างแปลงร่างเราบินได้ไหม
แบบ บินได้ครับ
<laughs> ดีป่ะดีป่ะดีป่ะ
โอ้โหย
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห นี่เป็นเอ่อการดีไซน์ที่ต้องบอกเลยว่าตื่นตาตื่นใจมากนะครับกับผลมังกรสำหรับ map นี้นะดูดิครับต้องฝากคำถามไปถึงผู้พัฒนา map นี้เลยว่าทำได้ไงอ่ะโอ้โหดูมังกรดิตึงจัดกับร่างเดิมไงวะไม่ไหวแล้วมึนหัว อุ๊ยอะไรเนี่ยตัวอะไรครับ
ปีศาจพิษครับ
อุ้ยผลเวนอมหมอ
ใช่ครับ
งั้นเจอนี่หน่อยลำแสงพิฆาตดวงตาเออ
ไม่แม่นไปฝึกมาใหม่
เอาเป็นแบบผลพระไหมมีผลพระไหมขอลองผลพระได้ไหมครับ
ไม่มีผลพระครับ
เฮ้ยช่วยพ่อหาผลพระหน่อยดิมันต้องมีแหละนะ
มันมีครับแต่ว่าผมหาไม่ค่อยเจอครับ
เฮ้ยช่วยกันหาช่วยกันหารับรองว่าทีเด็ดเลยแล้วนี่ผลอะไรนี้ผลฟองน้ำเหรอ
เฮ้ยผมเดาว่ามันจะเป็นผลบิ๊กมัมนะครับ
<laughs> คือเอาสีเหลืองกับสีน้ำเงินมาทาคนละครึ่งอย่างเงี้ยเลย <laughs> ไหนลองกินดิ โอ้โหแล้วพ่อเป็นบิ๊กมัมพ่อเป็นสปิริตไหนลอง skill ดิถ้าเป็นบิ๊กมัมของจริงต้องมีโอ้โหนี่ไงมีสปิริตลอยข้างๆสองอัน
อุ้ยโมเดลเก่าด้วย
โมเดลเอาใช่เหรอเมื่อก่อน Blox Fruits โมเดลนี้เหรอ
ครับ
เฮ้ยม่วงๆข้างหน้าลูกอะไรครับนั่นน่ะนั่นนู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 ่น
อ๋อเนี่ยเหรอครับเฮ้ยผลมืดครับ
ครับ โอ้ยผลมืดเหรอขอขอกินได้ไหมขอกินได้ไหม
ได้ครับ
ขอพ่อลองหน่อยสิว่ามันจะเหมือนใน Blox Fruits ของเราหรือเปล่า ตอนนี้เราอยู่กันใน map Fruit Blox นะครับเอ้ยนี่ไงกินแล้วพลังแห่งความมืดโอ้ยเหมือนนะคล้ายๆนะยิงลูกบอลออกไปหลายๆลูกนะใช่ปะ
อุ้ย ใช่ครับ
skill X เป็นไง skill X ต้องแบบดีดนิ้วนะปิ้งนะ เอ้ยเหมือนกันว่ะเออเนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ยกดแล้วดูดใช่ปะ
ใช่ครับ
เฮ้ยอันนี้สวยว่ะอันนี้พ่อบอกเลยว่าเขาค่อนข้างจะก๊อปเอ้ยไม่ใช่ดีไซน์ออกมาได้ดีมาก skill V โอ้นี่ไงดูดดูดดูด โอเคเอฟเฟกต์อลังอ้าวลูกโดนอะไร
เออ นี่พ่อกะจะฆ่าผมสองรอบเลยเหรอครับ
เดี๋ยวนะพ่อทำไปนานแล้วนะลูกเพิ่งรู้สึกตัว <laughs> แล้วครับ
เหรอครับ
แล้วเราเอาเงินไปทำอะไรได้บ้างอะที่เนี่ย
สุ่มเผ่า วี สี่ ครับ
<laughs> จริงดิ
จริงครับ ไม่เชิงสุ่มครับซื้อเลยครับ
<laughs> เอ๊ะ ซื้อเผาเลยเหรอ โอ้โหนี่ยอดจริงแบบเนี้ยใครอยากลองทดสอบอะไรก็มาได้เด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปครับเกิดอะไรขึ้น
ก็ต้องไม่เชื่อผมแน่ๆว่าผมได้ผลอะไรมา
ไหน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 อย่าบอกนะ เอ้ยคิซึเนะเหรอ
เอาไหมครับ
เอาสิครับเอ้ยนี่ผลใหม่ใน Blox Fruits เลยนะนี่มันผลใหม่ใน Blox Fruits เลยนะลูกไม่อยากจะเชื่อเลยว่า map นี้เขาสามารถทำตามได้เลย <laughs> ลองกินดูนะว่าสกง skill มีหรือเปล่าไม่ใช่มีแต่รูปร่างมาครับ <laughs> รีบอน
วิ่งวิ่งเหมือนหมาเลย
รีบอนดูพ่อวิ่งดิลูก <laughs> ผลคิซึเนะ
โอ้โห
<laughs> ห้อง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 
งงงง
ในในหมาลูกทำเสียงหมาเป็นไหมล่ะเดี๋ยวพ่อเป็นคอสเพลย์เป็นหมาให้
โอ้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 
<laughs> เฮ้ยเหมือนเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเหมือนจัด
โอ้
โอ้โหโอ้หมาน้อยด้วยเนี่ยลูกหมาเนี่ยลูกหมารีบอร์นนี่ดู skill ไหมดู skill ไหม
ดูครับ
ปึ๊บ อุ้ย เฮ้ย ดูดิมีเอฟเฟกต์อลังการเอ้ยว่าไม่ได้นะครับเขาทำมาดีนะเนี่ยเขาทำมาดีส่วนเรามันธรรมดาอะไรอะ
เฮ้ย
โอ้ย อย่าบอกนะรีบอร์นเพราะแปลงร่างครับโอ้ยมาแล้วครับจิงจอกมาแล้วโอ้โหโอ้โหเป็นไงเป็นไงใครก็ได้ครับจังหวะนี้ครับมาครับมาครับกับพ่อหน่อยไหมล่ะลูกกับพ่อหน่อยไหมล่ะนี
เฮ้ย มาสิครับ
่ โอ้ยโอ้ยโอ้โหยอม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 ไม่เอาไม่เอายอม
เฮ้ยพ่อผมได้ผลแอดมิน
อะไรนะ
ผลแอดมินครับ
ผลแอดมิน
คอเลสเตอรอลฟู้ด
ชื่อชื่อผลว่าอะไรนะลูก
ผมอ่านว่าคอเลสเตอรอลฟู้ดครับ
ไม่ใช่คอเลสเตอรอลลูกมันที่อ่านว่า Celestial ครับ Celestial ดีบอยครับเดี๋ยวพ่อลองกินให้ไหมผลเนี่ย Celestial fruit เนี่ย
ได้ครับ
ลูกสังเกตที่ผลนี่ครับมันจะมีแบบเหมือนเนตรสังสาระติดอยู่ที่ผลเห็นปะ
เฮ้ย
พ่อกินให้ดูเลยแล้วกันมัมมัม อุ้ยอุ้ย Blox Fruits ไม่มีนะ Blox Fruits ไม่มีนะผลเนี้ยอุ้ยไม่ต้องเดินกันแล้วครับตอนนี้เคลื่อนที่แบบลอยไปได้เลย <laughs> บอลพ่อไม่ต้องก้าวเท้าเลยครับพ่อสามารถใช้พลังจิตเคลื่อนย้ายร่าง
เฮ้ย
ถือว่าเป็น bug เอ้ยไม่ใช่ถือว่าเป็นลูกเล่นที่ดีปลุกพลังแห่ง Celestial skill C ปึ๊บ โอ้ย
โอ้ย
oh my god มารีบอร์นมาให้พ่อแบบลอง skill X หน่อยสิลูก
ได้เลยครับ
ฮึบ อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โหเอฟเฟกต์ไหนลอง skill V ดิอย่าบอกนะแปลงร่างเป็นนาฬิกา
ผมก็มีเหมือนกันนะเซเลเทียลเฮ้ย
เอ้ยรีบอร์นโอ้โหพ่อสามารถเรียกแอดมินออกมาสู้ได้เหรอลูกต้องเจอพลังแห่งผลแมกมาสักหน่อย
เฮ้ย
ฮึบ
Okay.
มาแล้วครับผลแมกมาจงรับไปเอ้ยเดี๋ยวนะลูกถือผลอะไรอ่ะ
โดนแน่พี่เสกโลโซ
<laughs> ไอ้พี่เสก
เพราะเพราะโดนพี่เสกขย่ำแน่
อุ้ยอุ้ยโอ้โหพี่เสก skill ไกลจังอ่ะเอ้ยเจ้าทะเลนั่นน่ะใช่ปะงูเขียวตัวนั้น
ใช่ครับงูเขียวทะเล
ลองลองตีไหม อย่าบอกนะไอ้ตรงแสงแสงตรงนั้นคือซุ่มเผ่าอ่ะ
ใช่ครับ
นั่นคือเผ่าเลยน่ะ
ใช่แล้วครับ
เฮ้ยโอ้โหมีห้าสีสันห้าเผ่าขบวนการเรนเจอร์ไหนขอดูเผ่าปลากันเลยครับ <laughs> รีบอล รีบอลมาดูนี่ดิลูก
ไหนครับ
มาหาพ่อเร็ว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 รีบอลมาดูเผ่าปลาสิลูก โอ้โหหมดกันความเทพของเผ่ามนุษย์เงือกนี่มัน baby shark นี่นอกจากเผ่าปลาจะฮาแล้วนี่มาดูเผ่า
ผลแองเผาแองกี้เบิร์ด
เดี๋ยวมาดูเผ่าทวิตเตอร์เดี๋ยว
เผาทวิตเตอร์
เป็นแบบนี้ทำพ่อหลุดว่ะทำพ่อแบบ แอมแป๊บนึงนะ ตั้งสติก่อนโอ้ยนี่อันนี้รู้เลยครับว่าต้องเป็นเผ่าไซบอร์กแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะเนี่ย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 เป็นหุ่นยนต์มาขนาดนี้นะครับแต่ในนี้เขาชื่อว่าเผ่า robot เฮ้ยแล้วนี่อะไรนี่เผ่าอะไรกับเขานี่บอลนี่เผ่าอะไรครับ
เผากูนครับ
เผ่ากูนงั้นเหรอเออมันเอาตัวละครใน Demon Slayer มาเลยเหรอ
ใช่ครับ
และสุดท้ายนี่น่าจะเป็นเผ่ามิงนะครับชัวร์เออเผ่ามิงเนี่ยดูง่ายสุดแล้วเป็นเผ่ากระต่ายนะเผ่ากูนนี่ดูยากนิดนึงแต่ก็พอเข้าใจได้เผ่าไซบอร์กนี่ไม่ยากนะครับหุ่นยนต์เลยแต่เผ่าไก่นี่คืออะไร
เผาเผาทวิตเตอร์ครับ
อืมไหนจะเผ่าปลาช่อนนี่อีกโอ้ใครทำแบบนี้วะเนี่ย
เฮ้ยพ่อครับพ่อครับพ่อครับ
ครับผม
ผมเจอผลแมมมอสครับ
โอ้โหตาแดงมีงวงมีหูมีตาหางยาวอย่างนี้ใช่แน่นอนนะครับพ่อขอกินได้ไหมล่ะ
ได้ครับ
โอ้โหแบบนี้ทำไมน้องรีบอร์นให้ผลพ่อตลอดเลยวะแบบนู้นไม่เคยให้ และตอนนี้ที่อยู่ในมือพี่นะครับก็คือผลก้านกล้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมากินแล้วก็ลองทดสอบพลังของผลก้านกล้วยดูนะครับว่าทรงอานุภาพขนาดไหนเอาล่ะมัมมัม
เฮ้ย
มาแล้วครับพลังแห่งช้างสาร skill ที่หนึ่งงวงคชสาร อุ้ยอุ้ย
พจสาร
อุ้ยรีบอลอันนี้ได้อยู่อลังการอยู่นะมีเขย่าจอด้วย skill ที่สอง งวงอันที่สอง เฮ้ย
งูเฮ้ย
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
โมเดลขยับได้ด้วย
รีบอลครับ
<laughs>
รีบอลแล้วหัวพ่อจุ่มดินวะเนี่ยเฮ้ยเอากันอย่างนี้เลยเหรอไม่ว่าจะผลอะไรตอนนี้พ่อให้ผลแมมมอส top form ที่สุดแล้วดูดิ โอ้ยตก map รีบอลช่วยด้วยรีบอล โอ้ยข้างหน้านั้นเกาะคิซึเนะใช่ไหมน่ะเฮ้ยก๊อปเหมือนจังวะรีบอลดูดิเหมือนใน
ยังเหมือน
ใช่เหมือนใน Blox Fruits เลยอ่ะมีดวงไฟลอยไปลอยมาเหมือนเป๊ะ
เป๊ะเลย
แล้วข้างๆเกาะคิซึเนะนั่นคือเมืองอะไรครับเนี่ย
เหมือนจะเป็นเกาะคุกอิมเพลดาวนะครับ
โอ้มีอิมเพลดาวด้วยไหนครับลูกพ่ออยากตีแอดมินนะครับ
ตีแอดมินเหรอครับ
ใช่ครับ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวพ่อตามผมมานะครับ
ครับผม
เฮ้ย
อย่าบอกนะว่านี่คือแอดมินน่ะ
วันพี
ไหนครับเสกแอดมินยังไงครับลูกจัดเลยครับ
ก็คือผมต้องถือด้วยก็ challenge ครับแล้วผมก็เดินมาที่ตรงนี้ครับแล้วก็ชนเฮ้ยหนวดขาว
เฮ้ยมันไม่ใช่แอดมินนี่ มันคือหนวดขาว
เฮ้ยอย่างนี้เราต้องจัดการ
เฮ้ยเป็นไงยิง beam ยิง beam พ่อลูกยิง beam พ่อลูก พ่นไฟ เฮ้ยเดี๋ยวนะพ่อหันผิดทางช่วยกันครับช่วยกัน
ช่วยกัน
ตูม ระเบิดวงแหวน
ตูม
จัดการลูกมันครึ่งหลอดแล้วลูกครึ่งหลอดแล้ว
แปลงร่าง
โอ้ยพ่อจะตายวะเนี่ยระเบิดวงแหวน
ว้า
เฮ้ย skill พ่อโดนลูกนี่หว่าตายเลยไม่เป็นไรครับลูกเดี๋ยวพ่อจัดการที่เหลือ
จัดการที่เหลือด้วย
<laughs> ระเบิดวงแหวน เฮ้ยบอลมันติดบอลมันติดเรียบร้อยพ่อฆ่าได้แล้วรีบอล
เฮ้ย
เออแล้วพ่อก็ตายไม่รู้ทำไมมันมีอะไรมันเป็นไม้แท่งๆอยู่ตรงนู้นด้วยอ่ะใช่ปะ
เฮ้ย
มันคืออะไรครับเมื่อกี้
ผมเก็บได้
ใช่หรอเมื่อกี้พ่อเห็นเป็นไม้แท่งๆอ่ะ
มันคืออาวุธของหนวดขาวครับ
ใช่หรอเออนี่แหละที่พ่อเห็นตอนนั้นน่ะ
เอาไหมครับเอาไหมครับ
เอาเอาครับเอา <laughs> โอ้โหโยนเป็นขยะเลยนี่เจ้ากล้าพ่นไฟใส่หนวดขาวผู้นี้อย่างนั้นเหรอข้าคือชายที่แข็งแกร่งที่สุดลองนี่นะเป็นไง เออเออแต่ยากจังวะเกมนี้
คุย
แรงวะแรงวะแรงวะ
แรงครับ
อยากได้อีกอันปะ
อยากครับ
พอก่อนแล้วกันเพราะเหนื่อยเหนื่อยกับแมปนี้เนี่ยแหละ
พ่อครับพ่อครับ
ครับผม
ผมได้ผลพระมาครับ
เฮ้ยได้แล้วเหรอ
ครับ
โอ้ดีเลยส่งมาส่งมาเลยครับลูกส่งมา โอ้ โหโยนให้กันอย่างนี้เลยโอ้โหดูผลพานี่สิครับผมจีวรตึงๆอีกแล้วโอ้โหเหลืองอลามแสบตานะครับเดี๋ยวพ่อกินเลยแล้วลูกมาซัดกับพ่อเอาปะ
โอเคครับ
ด้วยพลังแห่งพุทธคุณ ฮึบแปลงร่าง
เฮ้ย
<laughs> มาดิมา
โดนบักดาบใหญ่แน่เลย
บักดาบใหญ่ เพราะว่าเกมนี้ไม่ต้องทำบั๊กหรอกเพราะมันบั๊กอยู่แล้วอ้าวได้ดิลูกเปิดก่อนใช่ไหมมาดิครับอือมาดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยผล
มาเลยครับ นี่
นี่ผลพระแปลงร่างแล้วตีแปลงร่างแล้วตีฉบับ Blox Fruits อืออยู่ไหนอยู่ไหนอือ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 โอ้ยผลมังกรเหรอได้ดิอยู่ไหน มาสิครับลูกมาสิครับลูกชายอืออืออือ
เออเออฉันไม่ยอมหรอก
เปล่า สแมัช
ผมไม่ยอมพ่อหรอกครับ
อ่าได้สิครับช็อคเควก พ่นคลื่นออกไปเอออ้าว ไม่
โอ้โหแล้วเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Blox Fruits ในอีกโลกหนึ่งนะครับ
โอ้โหแสบตาครับตอนนี้แสบตาครับลูก <laughs> ไม่เป็นไงครับตอนนี้แสบตาต้องบอกเลยว่าเป็นแมปที่บั๊กเอ้ยไม่ใช่มีอะไรให้ทำเยอะมากๆนะครับผมสนุกสนานผ่อนคลายอย่างที่ลูกบอกเลยอ่ะเออดีว่ะปกติเล่นฟาร์มใน Blox Fruits มันก็จะดูจริงจังนิดนึงใช่ไหมพอมาเจอที่นี่เรารู้สึกว่าเล่นง่ายเหลือเกินครับก็สำหรับแมปนี้นะครับถ้าใครอยากจะมาตามรอยตามเล่นกันนะครับผมสำหรับคนที่ไม่เคยลองไม่เคยเล่นนะ แนะนำเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าครั้งหนึ่งของชาว Blox Fruits อย่างเราต้องมาโดนกันให้ได้สำหรับคลิปนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนดูกันสนุกๆนะครับผมขอบคุณทุกการรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ว่าชอบหรือเปล่าแบบนี้เป็นยังไงบ้างนะอ่ะเดี๋ยวฝากน้องรีบอลบ๊ายบายท่านผู้ชมของเรานิดนึงครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกับคุณพ่อด้วยนะครับ
อ่าอย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าชอบแบบนี้กันหรือเปล่าส่วนตัวแล้วพี่ชอบนะมันฮาดีนะครับแต่ถ้าให้เล่นจริงจังก็อาจจะไม่ค่อยได้เล่นนะมาเล่นฮาฮาวิ่งเล่นนะครับมาเจอเผ่าปลาเผ่าเนี่ยเผ่านกก็คุ้มแล้วนะครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เราสองคนขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมเป็นเด็กดีนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
มาครับลูกก่อนจะจากแมปนี้ไปเรามาซัดเจ้าทะเลกันดีกว่ามาว่ามันของจริงเปล่าจัดเลยลูกโจมตีโจมตีเดี๋ยวพ่อยืนให้กำลังใจ
ได้ เลยครับ ย่า
อุ้ยเอาครับน้องรีบอลเสกแอดมินออกมาตีเจ้าทะเลแบบนี้ครับเจ้าทะเลเลือดเหลือแปดร้อยเท่าเดิมครับโอ้แล้วมีการยิงคลื่นพลังไปแบบนี้ครับน้องรีบอลตายไปแล้วนี่ ใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> เออเอาเป็นว่า
ตายไปตั้งแต่วิแรกแล้วครับ